จากเหตุการณ์ไฟคลอกนักเรียนชั้นม สอง จำนวน ห้า คนนะครับ นักเรียนเนี่ยไปเข้าค่ายลูกเสือ แล้วก็มีการแสดงรอบกองไฟเต้นซูลูนะครับ ถือคบเพลิงเต้นซูลูรอบกองไฟ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุไฟคลอกทั้ง ห้า คนนะครับ แล้วมีอาการสาหัส สอง คน ทีนี้ทีแรกข่าวออกมาก็ว่าเป็นการใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ซึ่งก็อันตรายนะครับ เพราะว่าติดไฟได้ง่าย แต่ล่าสุดนะครับ ไม่ได้เป็นเบนซินแล้วนะครับผอ.โรงเรียนมาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสนะครับ บอกว่าใช้เชื้อเพลิงคือแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์นี่ติดไฟง่ายมากนะครับ ไวไฟมากๆ แล้วก็ติดไฟได้เร็วมาก ลุกพรึบทันทีเลยนะครับ อันนี้เหตุการณ์ที่พอจะประมวลผลได้จากวันนี้นะครับ ก็คือว่า เอ่อมีการให้นักเรียนเนี่ยเจ็ดคนนะครับ แต่งกายในชุดซูลูตามภาพด้านบนนะครับ เอ่อเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อนะครับ แล้วก็ถือไม้คบเพลิงคนละอัน แล้วก็มาแหย่เข้ากับเชื้อเพลิงก็คือแอลกอฮอล์นะครับ ก็จะมีคนหนึ่งอ่ะคอยเทแอลกอฮอล์ใส่ไม้ไม้ของน้องนะครับ แล้วก็ให้น้องเดินไปจุดไฟที่กองไฟนะครับ ทีละคน ทีนี้ มีน้องคนหนึ่งเนี่ย เอ่อเทแอลกอฮอล์เสร็จแล้ว แล้วก็เอาไม้ไปจุดที่ไฟจุดจุดไว้สักพักหนึ่งบอกว่าอ่าไม่ติดก็เลยกลับมาแหย่ใหม่ระหว่างที่ครูกำลังเทให้กับคนอื่นๆนะครับ ก็เอาเนี่ยมาแหย่เพื่อจะเทด้วย กลายเป็นว่ามันมีไฟระอุอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ก็เลยลุกพรึบเลย ลุกพรึบย้อนไปที่แกลลอน แกลลอนก็แบบว่าไฟวาบ อาจจะคนที่กำลังเทเนี่ยอาจจะเผลอนะครับ แล้วก็โยนทิ้งด้วยความตกใจ ทำให้แอลกอฮอล์นี่ก็ลาดไปที่คนอื่นต่อไปนะครับ ก็เลยเกิดการไฟคลอกขึ้น ตรงเนี้ยเคยมีเหตุการณ์เรื่องการใช้แอลกอฮอล์แล้วเกิดไฟคลอกมาแล้วนะครับ พยาบาลท่านหนึ่งเนี่ยก็ไปหลังจากกลับมาจากทำงานเนี่ยก็ฉีดแอลกอฮอล์ทั่วร่างกายเพื่อเอ่อฆ่าเชื้อโควิดก่อนจะเข้าบ้าน แต่พอเข้าบ้านไปถึงปุ๊บก็จุดยากันยุง ก็เลยแบบว่าไฟคลอกทั้งตัวเลยนะครับ อาการสาหัสเช่นเดียวกัน อันนี้จะจะชี้ให้เห็นว่าแอลกอฮอล์นี่อันตรายมากๆเลยนะครับ ใครที่มีแอลกอฮอล์อยู่ต้องอยู่ห่างไกลจากไฟเลยนะครับ อย่าใช้ปะปนกัน เพราะตอนนี้โควิดก็เริ่มน้อยลงคนก็จะมีแอลกอฮอล์เหลือในติดบ้านกันเยอะนะครับ อันนี้ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ใครมีแอลกอฮอล์อยู่ในบ้านเนี่ยจงระวังให้ดีเลยนะครับ อย่าทิ้งไว้หรือว่าอย่านำไปติดไฟนะครับ อย่าใช้ผิดประเภท อันนี้อันตรายมากๆเลยนะครับ ก็ต้องฝากไว้ขอบคุณมากครับ